สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับหุ้นฮ้อน หุ้นตัวนี้ร้อนแรงมากนะสำหรับ UREKA นะครับ ก็แหม ใครที่เพิ่งเข้าไปเมื่อวันพฤหัสนี่ก็เหงื่อตกกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาดูว่าเฮ้ยถ้าเรามีหุ้นนะเราเข้าซื้อเมื่อต้นสัปดาห์ละมาโดนปลายสัปดาห์เนี่ย ทำยังไงนะครับ มีแนวทางการแก้ไขยังไงนะ หรือว่าคนที่รอช้อนนะรอช้อนซื้อเนี่ย จะ รอจุดไหนนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า UREKA เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ automotive นะ เครื่องจักรพวก jig fixture ระบบ อัตโนมัติ ระบบจัดเก็บอัตโนมัติ แล้วก็พวกพลังงานประหยัดพลังงานนะครับนะ นี่คือเป็น บริการของเขานะครับว่าเขาทำอะไรเนาะโอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดูกราฟนะครับ เรามาดูกราฟกันก็ ใน time frame day เนี่ยก็อย่างนี้เลยนะครับ ก็ลงมาอย่างนี้เลยนะสำหรับตัว UREKA นะครับก็โอ้เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่า ลบวันศุกร์ที่ผ่านมา 23%นะครับ ลบ 23%นะแล้วก็ MACD ตัดวันแรกด้วยนะ ลงวันแรกนะครับ ก็ถ้าภาษาทางเทคนิคก็ dead cross นะ dead cross ก็ dead อะ dead ก็ตายเนาะ cross ก็ นะ แรกตายนะ ก็ คราวนี้เนี่ย ไม่เป็นไร มันเพิ่งตัด ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะแก้ไขยังไงนะครับ แก้ไขยังไงเนาะก็ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาปริมาณการซื้อขาย 79 ล้านนะ ปกติเนี่ย 37 ล้าน ซึ่งมากกว่าปกติเนี่ย 12 เท่า 2 เท่านะ 2 เท่า ก็ นะ ลงพร้อม volume แบบนี้ก็ นะ ก็นักอยู่นะ <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู รายใหญ่ก่อน รายใหญ่ส่วนมากเขาเทรดใน time frame month นะ นะครับ อันนี้มันมีถึง month นะก็รายใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้ว่า ถ้าดูนี่คือ8บาท84 สตางค์อ่ะ 84 สตางค์ขึ้นมานี่สี่ก็5เท่าเนาะ มันก็ต้องมีขายทำกำไรบ้างเนาะใช่ไหมนะครับ แต่ถามว่าเสียทรงหรือยังใน time frame มันยังไม่ได้เสียทรงอะไรเลยนะครับ time frame มันนี่ MACD ก็ตัดขึ้นปกตินะ ยังไม่ได้เสียทรงอะไรนะ time frame มันนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาหาแนวรับแนวต้านใน time frame มันเนาะก็ มีแนวรับแรก เป็นสีแดง แนวรับ ส่วนพวกงบเงบหรือว่าทางพื้นฐานก็ ต้องไปทำการบ้านต่อกันเองนะต้องไปทำการบ้านต่อกันเองนะครับ ผมจะมา guideline ในด้านของเทคนิคอย่างเดียวนะ เป็นมัน ก็ขึ้นได้ปกติก็ 161.8 261.8 อะไรประมาณนี้นะ ก็ตรงนี้ 4.40 บาท อันนี้ตีเป็น ปึ๊บโอเคเราได้ เราเป็นวีคมี แนวเพิ่มขึ้นไหม ก็ไม่มีอะไรเนาะ Time frame day Time frame day ก็มาเพิ่มตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้ปึ๊บโอเค ว่ามันย่อสมมุติว่า มันขึ้นไปจบรอบแล้วนะขึ้นไปจบรอบแล้วนะเพราะว่า มันตัดแล้วไง MACD มันตัดนะครับถ้าเราใช้ Fibonacci เนี่ยก็คือมันตัดขึ้นก็เป็นรอบของมันนะแล้วลงก็แสดงว่าจบรอบแสดงว่า ขาขึ้น จบแล้วแต่ถามว่าอะไรหมายถึงว่าไม่ได้จบขาขึ้นจริงๆนะคือมันในการขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายเวฟอะเนาะก็นะ เพราะฉะนั้น ขึ้นรอบนี้อาจจะย่อเพื่อไปต่อแบบนี้นะครับในลักษณะนี้นะ เป็นในลักษณะแบบนี้ นี่ แบบว่า อันนั้นนะพูดปุ๊บย่อแล้วก็ไปต่อแบบนี้นะครับ ลักษณะประมาณแบบนี้นะ โอเคนะครับ คราวนี้ถ้ามันย่อเนี่ยมันจะย่อได้เท่าไหร่ โดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากคือถ้ามันย่อลงได้ 38.2 ถึง 78.6 เราก็มาตี 38.2 พอดี โอ้กดลงมานี่ เซียนเทคนิคเลยนะเนี่ย กดลงมาใส่ตรงนี้เลยนะปึ้ง 38.2 พอดีเป๊ะ นะครับ เส้นนี้ออกก่อนก็ได้ กดลงมาใส่เป๊ะเลยนะครับ ก็จับตา เลยนะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้นะ ถ้าไม่หลุดตัวนี้มีโอกาสเด้งไปต่อนะครับ มีโอกาสเด้งไปต่อนะ แล้วก็แนวนี้ แนวนี้น่าสนใจ แนวเนี้ยแนวรับเยอะเลยนะทั้ง EMA 75 ทั้ง 61.8 นะครับก็เป็นแนวเด้งเหมือนกัน แนวเด้งเหมือนกันนะครับ ถ้ามันจะขึ้นแล้วแบบย่อแล้วไปต่อเนี่ยคือมันต้องไม่หลุด EMA 75 นะคือมันลงมาเทสปึ้งไปต่อนะครับนั่นหมายความว่าแนว น่าสนใจ ถ้าจะเก็บนะถ้าจะเก็บคือแนวนี้ นี่นะครับ ตี เส้นให้ แบบนี้ นะครับ 90 ถึง 2 บาท 4 สตางค์เนี่ยแนวหน้าเก็บ แนวหน้าเก็บสำหรับตัว UREKA นะครับ สำหรับตัว UREKA แนวหน้าเก็บแล้วก็ตัวนี้นะถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ย มีโอกาสเด้ง มีโอกาสเด้งแล้วผมให้เป็นแนวรับอันนี้ไว้แล้วกัน สีมันไม่นั่นนะ โอเค นะครับ การแรกนะ ถ้าไม่หลุดนะครับแนว2.76 บาท ไปต่อนะถ้าหลุดมานะครับแนวรับถัดไปคือ2.38 บาทนะครับแนวหลับตาซื้อคือแนวนี้ บาท90ถึง2 บาท 4 สตางค์แนวหลับตาซื้อนะแล้วก็วาง stop loss ไว้ตรงนี้10 บาท 60นะครับ โดนเท่านี้แต่ได้แบบเยอะ เนาะ ก็ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว UREKA นะไม่หลุด2.76 บาทไปต่อได้นะครับไม่หลุด2.76 บาทไปต่อได้แนวโน้มใน time frame day ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ time frame นั้นก็ยังไม่น่ากลัวนะครับก็ยังเป็น เนี่ยยังขึ้นได้อีกนะครับยังเพิ่งขึ้นเองนะครับ time frame week ก็ยังขึ้นได้อยู่นะครับก็ยังขึ้นได้อยู่นะ time frame day มีย่อละนะครับก็มีย่อแหละอาจจะต้องมีย่อเพราะขึ้นมาถามว่าถ้าซื้อตั้งแต่80ตังค์อ่ะมา4 บาท 2ก็5เด้งเนาะ ถูกไหมมันก็ต้องมีขายทำกำไรกันบ้างนะครับปกติถ้าขายทำกำไรก็ กดลงมา 38.2 61.8 78.6 ประมาณนี้นะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ guideline คร่าวๆนะครับก็คือ จับตานะสำหรับคนที่มีของนะสำหรับคนที่มีของก็ไม่หลุด2.76 บาทก็ ลุ้นต่อไปได้นะครับแล้วก็ คนที่ไม่มีของนะรอดูพวก2.76 บาท มี2เขียวไหมนะครับ 2บาท38มี2เขียวไหมหรือถ้าลงมาแถวๆเนี้ย สามารถ รับได้นะหลับตาซื้อได้แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่2บาท60นะเพื่อ นี่นู่นเลยนะไปที่4บาท4บาท44อะไรประมาณนี้นะครับ4บาท40ตัวนี้ ตามค่าฟิโบมัน4บาท40เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาใช้ ไปประกอบการตัดสินใจนะในการลงทุนนะครับ เนาะก็ ขอให้โชคดีครับวันนี้คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ